กินยาคุมแบบรายเดือนมาหลายปี เสี่ยงทำให้มีลูกยากจริงไหม ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับน้องสาวของคุณทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องพี่นัจจี้ไว้ค่ะ ยาคุมแบบรายเดือนนะคะ ออกฤทธิ์ในการป้องกันการตั้งครรภ์ด้วยการยับยั้งขบวนการตกไข่ และทำให้เยื่อบุบริเวณปากมดลูกข้นเหนียวมากขึ้นขัดขวางการเคลื่อนที่ของอสุจิและขบวนการอื่นๆอีกหลายอย่าง แต่ว่ามันมีฤทธิ์เฉพาะช่วงเดือนต่อเดือนที่คุณกินยาคุมเข้าไป คุณเคยได้ยินคำว่าท้องทะลุยาคุมไหมคะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดความผิดพลาดในการกินไม่ตรงเวลา ลืมกินเลทเกิน 3 ชั่วโมง หรือคุณอาจจะเริ่มกินยาได้ไม่ถูกต้อง ฉะนั้นการที่คุณกินยาคุมติดต่อกันเป็นเวลานานๆ ไม่ได้มีผลต่อการตั้งครรภ์ยากและไม่ได้เสี่ยงทำให้มีลูกยากในอนาคตค่ะ เพียงแต่ว่า ตลอดเวลาที่คุณกินยาคุมกำเนิดเข้าไปนั้น ไม่รู้ว่าข้างในของเรามีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน หรือความผิดปกติอะไรหรือเปล่า ซึ่งส่งผลต่อการมีลูกยากค่ะ เพราะเอาจริงๆแล้วนะคะ ถ้าคุณหยุดกินยาคุมแบบรายเดือนแล้วเนี่ย คุณสามารถกลับมามีประจำเดือนได้ปกติภายใน 1 เดือนนะคะ หรือยังช้าสุดไม่เกิน 3 เดือนค่ะ ซึ่งถ้าคุณกลับมามีประจำเดือนเป็นปกติแล้ว คุณก็สามารถตั้งครรภ์ได้เองตามธรรมชาติค่ะ แต่ในกรณีที่คุณหยุดกินยาคุมกำเนิดแบบรายเดือนเกิน 3 เดือนแล้วนะคะ ประจำเดือนคุณยังไม่กลับมาเป็นปกติเนี่ย อันเนี้ยพี่นัจจี้แนะนำว่าควรจะพบหมอหาความผิดปกติภายในร่างกายของเราค่ะ